พี่ขอไปคิดก่อนแล้วกันพี่ดูจากทรงแล้วแก๊งมึงแก๊งเองเงียบๆอยู่อย่างเงี้ยพี่ไม่รู้ว่าเขาคิดไม่ออกหรือเขางงงกับมึงอยู่แต่พี่ขอไปคิดก่อน
ก็พวกเขาไม่ได้แต่แบบเป็นที่ตัวผมเองอะพี่
ใช่เป็นที่มึงเพราะมึงแทงน้องกูแล้วน้องกูไม่ควรเจ็บฟรี
And how careless we could be.
ป้าต้องระวัง
แล้วเมื่อกี้ใครจะวิ่งไปจกวะพี่กอนจะวิ่งไปจกอ่ะ
ใครวิ่งไปจก
จกไงที่ไอแวน
ไม่กูไม่รู้ว่าเป็นในแวน
ตอนแรกผมก็ไม่รู้เห็นผ้าพันคอพอดี
กูนึกว่าเขาชนไอ้เพื่อนเขาก็โดดลงรถอะไรเงี้ย กูก็วิ่งไปตามไปบอกเฮ้ยเอาน้องกูมาเอาน้องกูมาแม่งขับไปโรงพยาบาลเลย
รถกิ้งอยู่นู่น
เปรมยูสุไม่ได้ไปล่าสัตว์เลยอะ
เนี่ยที่บอกไงยูสุศุกร์เมาเสาร์นอนอาทิตย์ถอนจันลา
ไม่ใช่ยูสุจะบอกว่า เขี้ยวมีอยู่แค่16 อันมั้งแล้วก็ไม่ได้ไปล่าต่อเลยอะ
แต่ไว้มีหัวใจอยู่สี่ห้องนะไว้อะว่างด้วย
ไม่ว่างพูดยังไงมันว่าง
แต่ถ้าคุณยูสุไม่อยากไปล่าสัตว์แต่อยากไปล่าเหยื่อแต่ผมเป็นเหยื่อให้คุณยูสุได้นะ
ก็ไปน้องชาย
พอดีน้องไปตกปลามาครับพี่ เนี่ยน้องไปแบบนี้เลยแต่
เกิดอะไรขึ้น
แล้วน้องโดนแทง
ใครแทงมึง
น้องไม่รู้ครับมันเป็นตัวบั๊กอะ
ฮะเป็นตัวบั๊กหมายถึงว่าเป็นตัวบั๊กเป็นแบบว่า
เป็นไอตัว
ฝรั่งอะนะ
ใช่
อ้าวแล้วมันแทงมึงได้ไงวะ
แทงได้ครับตอนแรกเขามาต่อยตอนน้องต้องเท้าความก่อนว่าน้องอยู่กับพวกเดียวถาม น้องคือน้องก็เหงาเนี่ยน้องไปตกปลาคนเดียวเลยน้องเจอเพื่อนที่อยู่ในเรียวไทม์น้องก็ไปตกปลาด้วย
อ่าฮะ
แต่คือน้องสงสัยว่าเป็นคนในแก๊งเรียวไทม์คนหนึ่งครับ
เป็นคนในแก๊งเรียวไทม์คนหนึ่ง
ใช่ น้องไม่อยากให้มันจบที่เรื่องข้างนอกด้วยการเป็นใบอ่ะน้องอยากให้มันเป็นข้างใน
แล้วเรามีมูลอะไรที่เราสงสัยเขา
คนแทงมี dagger ครับ
มี dagger เหรอ
ใช่ น้องจำได้เลยมีด dagger แล้วสงสัยคนหนึ่งคือก่อนหน้านั้นคือเขายังอยู่ แต่พอมาดูอีกทีคือเขาหายไป ผมสงสัยว่าอยู่คนหนึ่ง
คือเหมือนว่าเขารีรอมอเหรอ
ใช่ครับ
แล้วคนที่สงสัยคือใคร รู้จักชื่อไหม
ผมสงสัยฮันโซพี่
ฮันโซเหรอมาพี่ เฮ้ยเฮ้ยฮัลโหลฮัลโหล
อุ้ย
เจ๊แล้วเจ๊มีพรไหมน่ะ
โอ้ยรุนแรงจัด
เจ๊มีพรไหมน่ะ
ไม่รู้จักกันไง
เจ๊ไม่แทงเจ๊มีพรไหมน่ะ
ฮาคิแรงจริงว่ะ
อ๋อไอ้หลบดิเผื่อเจมี่ดี
ฮาคิตัวเหม็นไว้ยแรงชิบหาย
ไอ้เปรมขึ้นรถขึ้นรถมา ไอ้แวนขึ้นมาไอ้แวนรถมาด้วยคันนึง แบ็คขึ้นมาแบ็ค
อะไรเหรอเมื่อกี้เขาบอกไม่รู้จักเหรอ
ใช่ค่ะเขายูสุถามว่าเขารู้จัก
แบ็คเอารถมาไอ้ไปขึ้นกับแวนแบ็คขึ้นกับแวน
อันนี้ไม่น่าจะแทงผิด
มันยังอยู่ก่อแบ็ค
อยู่เกาะครับ
ใครวะ
ฮันโซมั้ง แทงไงแบ็ค
แทงแบ็ค
เออแต่ไอ้แบ็คมันสงสัยว่าเป็นฮันโซแต่คือตอนแทงอะมันเป็นตัวแบบตัวฝรั่งอะ มันใช้ dagger อะก็คือถ้าไอ้ฮันโซฟัก dagger ออกมาคือจบก็แค่นั้น
โอเค
ไอ้แบ็คมันไม่อยากเล่นใบไง
ผมรถอยู่ที่มึงเลย แต่สกอต GPS ให้ด้วย
นั่นน่ะสิ ไม่แต่ว่าเขาไม่ควรทำ เขาไม่ควรใช้ตัวนั้นมาทำมาแทงไง
ไอ้แม่งมันรู้ได้ไงเป็นฮันโซวะ
ก็ตอนแรกแบงค์มันเล่าให้กูฟังใช่ไหมมันบอกว่ามันมาตกปลาคนเดียวแล้วมันเห็นพวกเพื่อนๆหรือว่าแก๊งเรลไทม์อยู่ก็เลยไปยืนตกด้วยมั้ง หรืออะไรสักอย่างเนี่ยแหละแล้วก็คือตอนนั้นมีฮันโซอยู่แล้ว มีก็คือมันอยู่อ่ะแล้วสักพักหนึ่งมันก็หายไปแล้วมันก็เข้ามาใหม่
แล้วเป็นใคร
ก็เหมือนมันรีตอมออ่ะแล้วกลายเป็นไอ้ไมเมดเนตมั้ง
อ่า
แล้วมันก็ฟัก dagger ออกมา ต้องหายแบงค์อีกรอบนึงเดี๋ยวให้มันเล่าเหรอ
ไปซ้ายหรือขวาไปซ้ายหรือขวา
ไปตรงเนี่ยตรงไปเลย
ตรงไปเลยโอเค
เออ
กลางขึ้น
ไม่แต่สุดท้ายแล้วเขาไม่ให้แทงไอ้นี่นี่เขาไม่ให้แทงตามเป็นไมเมดเนต
เขาห้ามใช้ตัวนั้นทำ story
ใช่
แต่แบ็คมันไม่อยากแจ้งไง มันก็เลยแบบจะมาเคลียร์มั้ง
เขาอยู่ตรงนี้เหรอแบ็คบอกว่าโดนตรงนู้นอะ
ตรงไหนตรงนู้นเหรอ
ตรงไอโซ
ให้มันส่ง GPS ให้เปรมดิ
อะไรนะ แล้วตอนนี้มึงอยู่ไหน อาทางกูรออยู่ตรงที่เกาะอาการที่ท่าเรือ ไปท่าเรือไปท่าเรือไปท่าเรือ
กำลังกลับมาเหรอ
มันจะไปหรอก
ขอบคุณดาว179ดวงครับบูมขอบคุณมากครับ
พี่โซอยู่ที่เกาะครับอีกเอาไปเกาะ
อ่ะมันบอกกำลังเดินกลับมานี่
อ่ะก็แล้วมันบอกว่าคุณบอกว่าคุณจะไปหรือจะให้มันมานี่ได้รอกันอยู่ตรงนี้
ก็มันบอกมันจะกลับขึ้นมาฝั่งเพื่อที่ไป
ใช่ตอนแรกจะไป airdrop ปะเนี่ย
ตึงทำไม
แล้วมันจะบอกว่าพวกคุณจะไปที่นู่น
อะไรเงี้ย นั่นเมื่อกี้ก็โทรบอกแล้วนะตอนอยู่กลางทะเล
ปกติแล้วมันเนี่ย
หลงบอกมันจะมาตรงท่าเรือไม่ใช่เหรอ เออเดี๋ยวบนฝั่งเนี่ย เออแค่นี้
เอาเงียบ
หืม
ไปแล้วนะ
ถามว่ามึงตอบแล้วไง
อ๋อเหรอโอเค
ใช่ใช่ใช่เดี๋ยวทำธุระก่อน
แล้วใครเอามึงไปส่งฝั่งไหนแบ็ค
ธันวาครับพี่ เพื่อนผมที่อยู่ในแก๊งเรียวไทม์
ทำไมฮันโซถึงแทงอ่ะ มึงไปตกปลาเขาไม่ใช่เหรอ
ใช่ครับ ผมไปเจอธันวากลางทางครับพี่ แล้วก็ไปธันวาแล้วก็ไปเจอเนี่ยครับ ไปเจอคุณจิน คุณหยี ก็น้องพีท ก็ตกกันปกตินะ
อะไรฮะ
นี่ฮันโซเหรอ
ใช่ผมเองพี่
แทงน้องพี่ทำไมอ่ะ
ไม่คือผมเข้ามาใช่ไหม ตอนแรกผมไม่เห็นคนไม่เห็นเลยแล้วผมอ่ะเดินไปใช่ไหมปุ๊บได้ยินเสียงว่าเอามันเลยไอเนี่ยเอามาเลย
แล้วใครเป็นคนพูดว่าไอเนี่ยเอามันเลย
ตอบโต้สวน
แล้วใครเป็นคนพูดเอามันเลยอ่ะ
ผมได้ยินจาก ในวงนั้นเลยว่าเอามันเอามันผมไม่ได้สวนไปว่าผมไม่อยากจะโดนปล้นอะไรอย่างเงี้ย ทีเนี้ยพอผมแทงปุ๊บ ไอ้เหี้ยไม่ใช่ละเสียง ทุกคนบอกว่าเอา ผมไม่ใช่ละงั้นผมแบบงั้นเลย
คนที่พูดนี่คือคนในแก๊งเหรอ
ผมไม่รู้อ่ะพี่ผมไม่เห็นใครเลยแล้วแบบ เข้ามา
จำเสียงคนในแก๊งไม่ได้เหรอ
ไม่ คือผมเข้ามาเลือดผมก็เหลืออยู่ครึ่งหลอดอะพี่
ไม่คือฮันโซอยู่กับพวกอยู่กับเนี่ยเรียวไทม์เนี่ยพี่พูดถึงเนี่ยที่ยืนอยู่เนี่ยทุกวันน่ะจำเสียงเพื่อนไม่ได้เหรอ
เสียงมันใหญ่อะพี่
ใครอะเสียงมันใหญ่คนไหนเสียงใหญ่บ้างอะ คนไหนเป็นคนพูดอะเอามันเลยอะตรงเนี้ย ผู้ชายใช่ไหม
แต่ว่ามันก็มีแต่พวกผมนะ
ใช่ใช่ก็นี่ไงก็มีแต่พวกฮันโซไงพี่เลยถามว่าจำเสียงเพื่อนไม่ได้เหรอ
เมื่อวานพวกผมก็จะโดนปล้นอะไรอย่างเงี้ยพวกผมก็แบบไอ้เหี้ยได้ยินเสียงเงี้ยผมก็เอาเลยอะ ใช่แล้วผมไม่เห็นตัว
พี่แป๊บนึงนะ
ไอ้เรื่องนี้เข้าใจ
ใครเป็นคนพูดว่าเอามันเลยอะ มีไหมตรงนี้ ก็น่าจะไม่มี
ไม่นะพี่แต่ว่าตอนที่ผมตกกับก่อนที่ผมจะเดินดึงหัวคือผมก็ตกแต่พวกแม่นี่แหละ
MC ครับ
ไม่รู้เลยว่ามีใครยืนอยู่บ้างอะตอนไหนตอนไหนอะ
ก็ไม่มีใครพูดเนี่ยว่ามันเลย เพราะไปตกปลาไปแค่นี้ถูกไหม
ใช่คือผมไปตกกันประมาณเนี้ยฮะผมได้ยินเสียงว่าเอาเลยผมก็เอาเลย
แล้วเสียงใครอ่ะ
ถ้างั้นต้องเป็นเสียงคนที่อยู่ในวงอะพูด ก็คือคนในแก๊งกันแหละพูด แต่อยู่ที่ว่าจะยอมรับหรือเปล่าว่าใครพูด
นั่นแหละพี่แล้วอีกอย่างนึงคือ
เอางี้ง่ายๆมันไม่มีอะไรมากหรอกคือแต่พี่น้องพี่มันบอกว่าเราเข้ามาแล้วตัวเรายังเป็นฝรั่งอยู่ถูกไหม
ใช่พี่ผมก็กลัวโดนปล้นไงแบบไม่อยากเสียเงินนะผมก็หาเงินอยู่อะ ผมแบบไม่อยากกลับเกาะอะ
แต่เราก็ไม่ควรแทงนะตอนที่เราเป็นตัวฝรั่งอะ
พี่อันเนี้ยคือผมรู้ว่าผมผิดไง
โหเยอะพี่โทรกลับแป๊บนึง
รีบแม่งตมแล้วรีบกลับมาก็โดน นู่นนะไปตกอยู่นู่นแล้วรีบกลับไปเกาะก็ไม่เจอใครแล้ว
ปัญหาตอนนี้มันอยู่ที่ว่า แก๊งเองอ่ะใครเป็นคนพูด
ว่าเขาปั่น
เพราะว่าสุดท้ายแล้วในวงอ่ะก็ในเมื่อไอ้แบ๊กบอกไปตกปลาก็มีแต่พวกเดียวไทม์เพราะฉะนั้นก็คือ
ผมไม่รู้เลยนะว่าแบบ มีใครยืนอยู่บ้างอ่ะ
ก็มีแต่พวกเราไม่ใช่เหรอ
คนใหม่ที่มาพูดก็ได้
ใช่คือแล้วอีกอย่างมันมีแก๊ง เพิ่งเข้ามาใหม่ผมไม่รู้จักด้วยบางที ยังไม่ชินนะพี่
เอ้าแล้วสรุปไปกันกี่คน
ผมยืนตอนแรกผมยืนตกห่างๆกัน แล้วผมก็เอารถแบบว่าปิดตัวผมไว้อะผมยืน
ไอ้แบ็คมึงจำได้ป่ะใครเป็นคนพูด
ระหว่างกลาง
ฮะ กูไม่ได้ไปตก
ไอ้แบ็ค
ครับพี่ครับ
มึงจำได้เปล่าใครเป็นคนพูด
ไอ้เรื่องพูดอ่ะผมไม่รู้ว่าเขาอ่ะได้ยินเสียงผมหรือเปล่านะ มันจะมีคุณเบลนี่มาใช่ไหมครับ
ไม่ใช่เสียงไอ้แบ็คแน่นอนเลย
มึงเล่าไปแบ็คเหตุการณ์เป็นไงมึงเล่าไป
คือเหตุการณ์คือ เอาตั้งแต่แรกเลยนะครับ
อันนี้ใคร
เห็น ว่ามีผมก็มาตกปลาตามปกติก็มีอย่างที่บอกว่า
ไม่เกี่ยวออกไปก่อนนะ
พวกคุณจีนกับคุณยาหยียืนอยู่เสร็จปุ๊บ
ไม่เกี่ยวออกไปก่อนครับไม่เกี่ยวออกไป
ข้าวผมก็เลยไปขอน้องพีทขอซื้อต่อ
คุณแก๊งไหน
น้าขอคุณธุระนะ
อ๋อโอเค
จะปล้นเพื่ออะไรคนทำมาหากินกูก็รู้อยู่ อันนี้นึกว่าโดนปล้นกูก็เลยอันนี้ป้องกันตัวเลยนะ
ไอ้แบ็คเนี่ยไม่เอาร้านรวดไปตรงแถวนั้นมีใครบ้างคือส่วนใหญ่เป็นเรียวไทม์หมดเลยใช่ไหม
ใช่ครับมีแต่เรียวไทม์ครับแล้วก็เพิ่งจะมีๆเพิ่งมาเสร็จปุ๊บ
สัตว์อยากจะรู้มาก
แล้วมึงจำได้ไหมว่าใครเป็นคนพูดให้เอาเลยเอาเลย
อันนี้ผมไม่ได้ยินนะพี่
แล้วเป็นเสียงผู้ชายหรือผู้หญิง
ใช่ผู้ชาย
ไม่ด้วยความจริงแล้วเนี่ยความเป็นจริงแล้วเนี่ย
มันใช่เลย
ฟังนะความเป็นจริงแล้วเนี่ย มึงควรจำเสียงเพื่อนได้เว้ย เข้าใจปะ
คนใหม่เข้ามาด้วยไงพี่ผมไม่รู้จริงๆอันเนี้ย
คนใหม่เรียวไทม์เหรอ
ใช่พี่เยอะนะ
แล้วตกปลาอยู่ไหม
ตกอยู่แต่ยืนคนละมุมอ่ะ
ก็คือไม่เกี่ยวกันถูกไหม
ใช่
ก็คือมึงก็ต้องจำเสียงคนเก่าได้ดิถ้างั้นอ่ะถูกไหมที่พูดถูกปะ
ใช่
อืม ก็ในวงนั้นมีแต่คนเก่านี่มันก็ต้องจำได้นี่ในเมื่อมันไม่มีใครพูดแล้ว มึงแทงทำไมอ่ะ
แล้วทำไมตอนที่พวกผมถามว่า คุณเป็นใครทำไมฮันโซไม่พูดอ่ะ
อ๋อผมพูดแล้วมันไม่มีใครได้ยินผมมาดิ ใช่
แต่เราก็ไปกันเยอะนะโจรมันก็ไม่น่าจะไปกันทั้งเป็นฝูงเป็นโจรส่วนมากโจรมันก็คนสองคนนะ
ยืนเหม่อแป๊บเดียวก็ปักคอผมแล้วพี่เดี๋ยวนี้
เราไปกับแก๊งไม่ใช่หรอ
ไปพี่แต่คือถ้าใครตกเสร็จปุ๊บก็ไปเลยไงพี่ผมก็ไม่รู้ว่ามีใครบ้าง ตรงนั้นนะคือต่างคนต่างตกบางคนตกแค่เต็มรถไปขายอะไรอย่างเงี้ยกลับเกาะ มันไม่ได้อยู่ด้วยกันตลอดอ่ะ
ไม่แต่ว่าเราเป็นตัว NPC เรากลัวอะไรเนี่ย
เอาพี่ของเต็มตัวเลยดิกลัวดิ
ก็รู้ครับ
มันปล้นไม่ได้นะ
มันปล้นไม่ได้นะเอาจริงอ่ะ
ใช่เหรอ
มันต้องออกอ่ะ
ผมไม่รู้ดิผมกลัวดิแบบ
ไม่รู้ไม่ได้เราอยู่มานานแล้วไม่ใช่หรอ
ใช่ใช่อยู่มานานแต่ผมไม่เคยโดนปล้นนะพี่
ไม่เขาจะว่าเรา breaking ก็ไม่ได้เพราะว่าเราเป็นตัว NPC ถูกปะล่ะ
ใช่ใช่ใช่
นี่คือคนอื่นที่อยู่เนี่ยข้างหลังเนี่ยไม่มีใครอยู่ในเหตุการณ์เลยเหรอ มีไหมครับจะได้ช่วยฮันโซนพูดหรือว่าใครเห็นเหตุการณ์เลยจะได้พูดเสริมมา
ไอ้หญิงกับจินอยู่ปะล่ะ
อยู่
ได้ยินเสียงผู้หญิงแปลกๆคนหนึ่งพูดนะว่าคุณชื่ออะไรแค่เนี้ย หญิงใครก็ไม่รู้อะไม่คุ้นเสียงคนหนึ่ง
ปัญหาตอนเนี้ยมึงต้องหาตัวให้แล้วว่าคนที่พูดอะคือใคร
คือ
เอาเลยอะ
เอาแบบอย่างนี้ดีกว่าคือ ไอคนพูดอะมันไม่เกี่ยวคือแต่ผมเป็นคนทำไงป้า
ไอเรื่องคนทำอะเข้าใจแต่ปัญหาคือสุดท้ายแล้วอะถ้ามันไม่มีใครพูดมึงก็ไม่แทง
ใช่ แต่ช่างมันเถอะผมรับผิดเองดีกว่า เพราะผมทำอ่ะ เพราะผมอ่ะป้า
อย่างแรกเลยนะคือน้องมันมาหาพี่
ครับ
แล้วมันก็สงสัยเองเพราะเองถือ dagger แทงมันแต่เองยังเป็น NPC อยู่ซึ่งเรื่องเนี้ยมัน เองก็รู้ว่ามันไม่ควรทำ
ครับพี่
ไอ้พูดในมุมมองเรื่องตัวเป็น NPC นะ
ครับครับ
แต่น้องพี่มันโดนแทงไปแล้ว
ครับผม
แล้วก่อนหน้านี้มันไม่ได้อยู่กับเองเหรอ ก่อนที่เองจะรีตอมอะ
ไม่เห็นนะผมโดนดึงออกไปครับ
แต่พี่ยืนคุยมาเนี่ยคนในแก๊งเองไม่ได้พูดอะไรเลยนะ เหมือนเขาจะไม่รู้เรื่องอะไรเลยนะเนี่ย เหมือนจะมีเองคนเดียวนะที่รู้เรื่องเนี่ย
เนี่ยคือผมก็ไม่รู้ว่าแบ็คมาตอนไหนอะไรยังไงไง
ใช่เพราะตอนที่แบ็คมาอีโซมันไปยืนตกอยู่คนเดียว
ผมเร่งแบบทำรอบอยู่คนเดียวอะพี่แบบ โปรลีกตกปลา
ขอบคุณ75ดวงครับเจ้าเจ๋งตัวแสบ
เข้าใจอยู่ไอ้เรื่องมึงขยันอะกูเข้าใจ
แต่คือแบบผมแบบรีบแล้วแบบผมไม่อยากเสียแบบ ผมเคยโดนปล้นแบบเป็นแสนมาแล้วแบบ ไม่อยากเสียอีกแล้วไง ใช้เวลาแบบ 4-5 ชั่วโมงอะทีนึงอะกว่าจะได้อะไรอย่างเงี้ย
ความเป็นจริงมึง
ไม่อยากเสีย
แต่ความเป็นจริงคือมึงไปกับแก๊งมึงก็แทบจะไม่ต้องกลัวอะไร
เปรมเดี๋ยวโทรหา
ได้นะ
เดี๋ยวโทรหาเดี๋ยวโทรหา
ได้นะได้
อย่างที่ผมบอกผมเข้ามาผมจะแบบ ไม่เห็นอะไรเลยแบบนึกว่าแบบบางคนก็ไปแล้วแบบอะไรอย่างเงี้ยแล้วแบบเข้ามาก็ นั่นแหละอย่างที่แบบนั้นเลยอะ อย่างเมื่อวานอยู่เยอะก็จริงพี่โจรมันยังมาเลยอะ
นี่พูดไปพูดมานะตอนแรกบอกไม่เคยโดนปล้น วกไปวกมานะ
ไม่เคย
ไม่เคยโดนไม่ใช่เหรอตอนแรกอะ
ไม่เคยโดนปล้นในร่าง MPC อะพี่
ใช่เพราะว่าไม่มีใครปล้นหรอก
ผมอะ
ใช่เพราะมันปล้นไม่ได้ในร่างนั้นน่ะ มันปล้นไม่ได้แล้วก็แทงไม่ได้
สาว
ไม่แต่แบบถ้าแบบผมแบบไม่ได้จะ
มีข้าวไหม
มีเรื่องอะไรกับแบ็คหรอกผมกับแบ็คก็เป็นเพื่อนกันไม่ได้อะไรเลยอะ
อืม
แทง
294
แล้วแต่เห็นสมควรนะพี่ คือผมติดใจแค่ว่าเป็น NPC แล้วมาแทงอ่ะ มันไม่สมควรอ่ะ
แต่ต้องบอกก่อนว่าเจตนาแก๊งเขาก็ดี ที่ว่าแทงแล้วยังรับผิดชอบเอามึงไปส่งโรงพยาบาล
ธันวาเป็นคนเอาไปพี่
ก็ธันวาก็อยู่แก๊งมันไง
แล้วธันวาไปไหนธันวารู้เรื่องไหมเนี่ย
ธันวาน่าจะรู้แค่ว่าเห็นตัว NPC แล้วเข้ามาแทงครับ เขาก็เลยรีบวิ่งออกผมเลยออกไป
มาเรียกธันวามาดิ
ธันวาเหรอ
เออ
รออยู่ไหน อยู่ไหน เอออยู่ฝั่งเกาะใช่ไหม เอากำลังขับมาเออเคมารีบมารีบมา กำลังมา
ภาพจำยังชัดเจนเหมือนเดิมทุกอย่าง ภาพเธอยังชัดเจ
ลองให้ธันวาเล่า
น
เอ้ยรู้เรื่องอะไรกับไอ้
ไม่เกี่ยวกับ BC ครับคนดูไม่ต้องเอามาตรฐานมันไม่มีมาตรฐานอยู่จริงครับ
ที่นี่
ผมบอกให้
ก็ชวนแบ็คไปตกปลาด้วยกันกับพวกเราเนี่ยกับพวก RT เนี่ย ก็ไปตกด้วยกัน ก็ตกก็คุยเล่นคุยไปคุยมาก็หันไปทีนึง ก็มีไอ้แห้งอ่ะเข้ามาถูกไหม ตัวไอ้แห้งเข้ามาปุ๊บมันก็วิ่งต่อยวิ่งต่อยวิ่งต่อย สักพักหนึ่งก็ล่อมีดปาดคอไอ้แบ็คเลย
คือวิ่งต่อยก่อนด้วย
ใช่แล้วผมก็เอาไอ้แบ็คอะ ผมเอาไอ้แบ็คอะบอกแบ็คไม่ต้องกดเรียกหมอนะเดี๋ยวผมเอาไอ้แบ็คมาส่งโรงพยาบาล
หรือว่าไง
ทำไมเราถึงทำงั้นน่ะฮันโซทำไมถึงต้องวิ่งต่อยวิ่งต่อยก่อนนะ
กูโดนปล้นนะดิผมได้ยินนะ
กลัวโดนปล้นได้ยินว่าอะไรอ่ะ
เอามันเลยเอาเลย
ใครเป็นคนพูดอะได้ยินไหมคนอื่นได้ยินไหมตรงเนี้ย
มึงได้ยินไหมท่านว่ามึงได้ยินไหมตรงนั้นที่แบบใครเป็นคนพูดเอาเร็วเลย
ก็มี ผู้หญิงถามผมมาด้วยว่าคุณชื่ออะไรคุณชื่ออะไร
เอาเลยในที่นี้คือเอาเลยไอ้แห้งหรือเปล่า
เสียงแบบตอนนี้ใส่
อะไรนะจิน
อะไรจินชาวจิ้งเลยครับ
จินชาวจิ้งเลย
เอาเลยในที่เนี้ยหมายถึงเอาไอ้แห้งหรือเปล่าเพราะจังหวะนั้นจินก็ไม่รู้ไอ้แห้งคือใคร
ใช่ใช่แห้ง
คือเหมือนไอ้แห้งมันเข้ามา
ใช่คือจะแกล้งไอ้แห้งประมาณนั้นอ่ะ
ก็คือที่ยืนแบบมันเห็นหมดเลยไงว่าเป็นใครต่อใครมีแห้งคนเดียวไง
แป๊บครับเดี๋ยวโทรกลับ
คือไม่รู้ว่าไอ้แห้งเป็นใครไง
อ้าวแล้วแห้งแทงแบ็คแล้วมันแทงแบ็คทำไมครับ
ไม่เลยผมนึกว่าแบบตอนแรกแบบมันมีแต่พวกผมแล้วก็แบบกลัวแบบมันมีโจรมาผมก็เลยเอาเลย
มีแต่พวกผมมีแต่พวกผมก็คือแก๊งคุณถูกปะ
ใช่แต่คือผมไม่รู้เลยว่า
คุณจะกลัวอะไรอ่ะ
ฮะ ว่าเอาเลยเอาเลยก็นึกว่าแบบโจรมาปล้นผมก็กลัวจริงๆอ่ะผม ไม่อยากเสียของก็อย่างที่ผมบอกอ่ะ
แต่สิ่งที่มึงทำลงไปอ่ะ มันจะเสียมากกว่าของนะพี่บอกก่อน
ครับนะผมทำลงมาแล้วก็นั่นนะตามที่ว่า
เพราะความเป็นจริงแล้วอ่ะมึงลองคิดดีๆนะเว้ย คิดตามดีนะเว้ยมึงอยู่กับแก๊ง ใครจะปล้นมึงวะ
ก็เมื่อวานนะอยู่กับแก๊งโจรมันยังมาแทงได้เลยพี่
อยู่กี่คนเมื่อวานอันนี้มึงอยู่กี่คนมึงดูยืนอยู่ข้างหลังกูเนี่ยกระทืบกูตายได้เลยเนี่ย
เมื่อวานสี่ห้าคนมั้งฮะ
แล้วไม่มีคนช่วยเลยเหรอสี่ห้าคน
โอ้มันไม่ทันไงพี่
มึงอยู่กันสี่ห้าคนโจรมาปล้นโจรมันต้องมีอย่างน้อย2 ต่อ 1เลยนะถึงจะเอาพวกมึงได้เนี่ยมีอาวุธกันทุกคนเนี่ย
ป้องกันไว้ก่อน
ไอ้เรื่องนั้นน่ะพี่ไม่รู้หรอกแต่เรื่องที่มึงเข้ามาเนี่ยแล้วมึงไล่ต่อยเขาทั้งที่มึงยังเป็น NPC อยู่อ่ะมันก็ไม่สมควรอันนั้นก็ตัดไปไอ้แบ็คมันไม่ได้ติดใจอะไรแต่พี่ติดใจตรงที่ว่ามึงไปแทงกันมันทำไม
ผมไม่รู้ไงว่าเป็นใครอ่ะ
บอกเลยครับ
มึงวิ่งต่อยได้เท่ากับมึงก็ต้องเห็นคนอื่นถูกไหม
ต่อยคือผมเห็นเป็นเงาอ่ะ
แล้วตรงที่มึงเข้ามามึงเห็นรถไหม
ฮะไม่
แล้วมึงเข้ามาที่เดิมไหม
ที่เดิมพี่
ก็คือที่ที่เพื่อนมึงอยู่ถูกไหม ถูกไหม
ใช่ตรงนั้นเลย
เออแล้วมันจะมีใครอ่ะนอกจากเพื่อนมึง
ใช่มันจะมีใครนอกจากเพื่อนเพื่อนมึงทั้งนั้นเลยอ่ะ
ใช่ก็ผมได้ยินว่าเอามันเอามัน
เอาแสดงว่าเพื่อนคุณก็พูดอย่างนั้นอ่ะใช่ปะล่ะ
ก็ต้องเป็นเพื่อนคุณพูดดิจินเป็นคนพูดใช่ไหมใช่ไหม
เอางี้เพื่อนคุณก็รู้ดิครับว่าใครพูดถูกปะล่ะเพราะว่าเขาเข้ามาที่เดียว
เอามันไอ้แห้งเนี่ยใช่ไหม
มันหลายคนอะ
เอามันไอ้แห้งใช่ไหมที่พูดกัน
น่าจะไม่รู้เหมือนกันอะ
เพราะมันน่าจะพี่สกอตมันน่าจะเป็นไอ้แห้งอะไรเพราะว่าอย่างที่ยืนกันอยู่ก็ รู้ก็เห็นมันเห็นกันหมดเลยว่าเป็นใครแล้วอย่างแบ็คผมก็เป็นคนพา
ก็หมายถึงว่าตอนที่มันหลุดออกไปเนี่ย
แบ็คมาอย่างเงี้ย
ตรงที่มันหลุดเนี่ยก็มีแต่พวก RT ทั้งนั้นเลยใช่ไหมไม่มีคนอื่น
ใช่พี่
ถ้ามีแค่คนอื่นก็คือแบ็คคนเดียว
ใช่ใช่
แต่คำว่าคนอื่นเนี่ยคือมีแค่แบ็คคนเดียว
RT ก็พูดถูกปะล่ะ ทางนี้
ก็น่าจะเพื่อนผมแกล้งผมนะแต่ผมแบบผมจริงจังแล้วแบบ
เอาแล้วจำเสียงเพื่อนไม่ได้เหรอครับ อย่างนี้
ที่ผมพูดตรงๆอะนะแม่งผมจำไม่ได้จริงๆอันเนี้ยไม่ได้โกหกด้วยพี่ แบบมันพูดเสียงไปแล้วก็ เข้ามาก็เสียงมันตีกันแล้วอะ ปั๊บแล้วมีคำหนึ่งขึ้นมาอย่างที่ผมบอกอะเอาแม่งเลย
เอาอีกแล้วความใจร้อนอีกแล้ว
ไม่อยากจะเสียแค่นั้นเอง
เข้าใจครับเข้าใจ
คือแบบ ดูด้วยว่าใครตรงนั้นอะ
เอางี้ดีกว่า ไว้คุยกันเดี๋ยวจะไป airdrop โอเคไหม
พี่ไอ แบบอยากให้มันจบเลยได้ไหมผมแบบ airdrop เสร็จผมก็ ทำอย่างอื่นต่อเลยยังไงก็ได้พี่เลย
น้องพี่มันเจ็บตัวไปแล้วอ่ะเอ็งจะรับผิดชอบยังไงอ่ะ
ก็แบ็คคิดว่า ยังไงอะ ขอโทษได้ไหมหรือยังไง ผมก็ ไม่ติดอะไร
แต่มึงแทงมันนะ
ใช่ก็เนี่ย
แค่ขอโทษมันเหรอ
คือผมไม่รู้ไงว่าเป็นใคร ถ้าผมรู้ผมก็จะไม่แทงไง แค่ตรงที่ผมไม่รู้ก็เท่านั้นเอง
ปัญหาคือ เพื่อนมึงเนี่ย คนในแก๊ง RT เนี่ยพูดเล่นกัน ทำให้เกิดเรื่องเนี้ย
ใช่ป้าเนี่ยผมถึงแบบผมรับผิดชอบเองดีกว่ามันเป็นตัวผมแหละเอาจริงอะ ด้วยความที่แบบ ไอ้เหี้ยแบบ เค้กไอ้ เกินไปอะ ไอ้ ไม่อยากเสียของแบบอะไรอย่างเงี้ย
แล้วตอนที่มึงแทงเขาเนี่ยมึงเห็นไหมว่ามันเป็นมันตอนที่มึงโหลดแล้วอะ
โหลดเข้ามาผมเห็นเป็นตัวสีดำแต่ผมเห็นท่าผมปักคอไปละแต่ไม่เห็นตัวนะ
แล้วไงต่อแล้วเห็นตอนไหน
ฮะผมเห็นตอนที่ท่าปักคอปุ๊บแล้วก็แบบเพื่อน
ก็คือเห็นเป็นในแบ็คตอนปัดคอแล้ว
ไม่เห็นเป็นยังไม่เห็นอะไรเลยอะแต่แบบท่าผมอะท่าของผมมันเป็นปักคอไปแล้ว
มึงแทงโดนได้ไงวะมึงเห็นแต่เงาเนี่ย
ก็มันปักคอไปแล้วอะพี่ ไม่เห็นตัวใคร
มึงเก่งเนาะไอ้เหี้ย
แต่ผมเห็นเงา ผมก็แบบ ปุ๊บเอามีดใส่ช่องแล้วก็พับออกมาแล้วก็ กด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 แล้วมันก็ปักคอไปแล้ว เพื่อนก็บอกเอา ว่ากูสวยแล้วกูรีบออกแล้วก็รีบนั่นอะ
พี่ขอไปคิดก่อนแล้วกันพี่ดูจากทรงแล้วแก๊งมึงแก๊งเองเงียบๆอยู่อย่างเงี้ยพี่ไม่รู้ว่าเขาคิดไม่ออกหรือเขางงงกับมึงอยู่แต่พี่ขอไปคิดก่อน
ก็พวกเขาไม่ได้แต่แบบเป็นที่ตัวผมเองอะพี่
ใช่เป็นที่มึงเพราะมึงแทงน้องกูแล้วน้องกูไม่ควรเจ็บฟรี เดี๋ยวมาคุยกัน
And how careless we could be.